สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทน ของ Hiroyasu IC 980 Pro เป็นตัวนี้นะครับ วิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะ การใส่โทนมันก็จะมีอยู่ 3 โทนด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 โทน CT นะครับ หรือโทนอนาล็อก 2 ก็จะเป็นโทนดิจิตอลนะครับ โทนดิจิตอลก็จะมี 2 โทนด้วยกันก็คือดิจิตอล N กับดิจิตอล I นะครับ ใน 3 โทนนี้นะครับให้ท่านใส่โทนใดโทนหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาใส่โทนพร้อมกันนะครับ วิธีใส่โทนนะครับให้ท่านเลือกนะครับ สมมติว่าท่านมีสัก10 คนนะครับ10 คน ช่องตรงกันโทนตรงกันคนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับผมสมมุติจะเป็น 162 นะครับ162 162 นะครับ 162 450 นะครับอันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับเรามี 10 คน ใส่ ความถี่ตรงกันโทนตรงกันก็ คนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับทีนี้เรากดฟังก์ชันเพื่อจะเข้าเมนูนะครับ ผมจะแนะนำเป็นเมนูโทน CT นะครับใส่ช่อง VFO นะครับก็คือช่องนี้นะครับ กดฟังก์ชันนะครับ มันจะขึ้นเมนูมา 3 เมนูนะครับเราก็เลือกนี่ครับกดลูกศรขึ้นลงนะครับเลือก นี่ครับ เลือกเป็นเมนูที่2นะครับเมนูนี้นะครับเมนูที่2นะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ มันขึ้นมาจะเป็นโทนตัวนี้เลยนะครับตัวแรกตัว C เนี่ยแล้วก็ CTC นี่ครับตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับมัน off อยู่เห็นไหมครับให้ท่านกดฟังก์ชันปุ๊บ ทีนี้ ให้ท่านเลือกกดลูกศรขึ้นนะครับ ให้เป็นตัวนี้นะครับ CTCSS นี่ครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ มันก็จะเริ่ม 67 เห็นไหมครับก็กดลูกศรขึ้นลงเลือกโทนเนี่ย เนี่ยครับ ผมเอาเป็นโทน 74.4 นะครับมันมีประมาณ 50 โทนนะครับเลือกมาโทนในโทนหนึ่งก็คือเลือกเป็น 74 เสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ อันนี้โทนส่งต่อไปก็จะเป็นโทนรับนะครับกดลูกศรขึ้นนะครับ กดลูกศรตัว R ก็คือโทนรับนะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ ทีนี้ก็ กดลูกศรขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ มาตัว CTCS ให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ มันก็จะเป็น 44 auto เห็นไหมครับอันนี้ก็คือใส่โทน C ก็ได้เลยโทน R ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับตัวนี้ เสร็จแล้วให้กด exit ออกมาครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ออกมาครับมาดูมันจะเห็นตัวเลขบอกโทนเลยนะครับเห็นไหมครับ 74.4 เห็นไหมครับเนี่ยครับ นะครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับทีนี้เวลาปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับกดฟังก์ชัน มาฟังก์ชันที่2นะครับมาหัวข้อที่2ครับปุ๊บเห็นไหมครับ ทีนี้ มันมาตัวนี้นะครับให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บให้กดลูกศรขึ้นนะครับลูกศรขึ้นไปให้เป็น off นี่ครับแบบนี้นะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยเลยนะครับทีนี้เห็นไหมครับหายก็จะเป็นช่องปกตินะครับ ต่อไปจะเป็นโทน ดิจิตอลนะครับผมจะใส่เป็นดิจิตอล N ก่อนนะครับดิจิตอล N ก็กดฟังก์ชันเหมือนเดิมครับปุ๊บ มาเมนูที่2นี่ครับกดฟังก์ชัน ปุ๊บมัน off อยู่เห็นไหมครับก็กดฟังก์ชันปุ๊บ กดลูกศรขึ้น ให้เป็น DCS นี่ก็คือดิจิตอล N นะครับตัวนี้นะครับ ดิจิตอล N นะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ มันก็มีให้เลือกนี่ครับก็กดลูกศรขึ้นลงเลือกเอานะครับ ผมเอาเป็น31นะครับ31เสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยเลยครับตัวนี้ใส่ตัวเดียวเลยครับ มันออกมาก็จะเป็น D เนี่ยครับนี่นะครับมองไม่ นี่ครับ 031N นี่ครับก็คือโทนดิจิตอล N นะครับอ้าวปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับ กด ฟังก์ชันมาเมนูที่2กดฟังก์ชัน กดฟังก์ชัน ก็กดลูกศรขึ้นให้เป็น off นะครับเป็น off เสร็จก็กดปุ๊บ กดออกมาปุ๊บ เห็นไหมครับก็หายก็คือปิดโทน ต่อไปจะเป็นโทนดิจิตอล I นะครับผมจะมาใส่ช่องล่างนะครับช่องล่างก็กด B B ปุ๊บก็มาอยู่ช่องล่างนะครับทีนี้เราจะใส่โทน ดิจิตอล I นะครับก็คือกดฟังก์ชันครับปุ๊บ มาเหมือนเดิมครับเมนูที่2ครับ กดฟังก์ชันครับปุ๊บ แล้วก็มันเป็น off อยู่กดฟังก์ชันครับปุ๊บ กดลูกศรขึ้นนะครับกดลูกศรขึ้น มาเมนูนี้ IDCS นี่ครับก็คือ Digital I นะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ ก็เหมือนเดิมครับ เลือกเหมือนเดิมครับกดลูกศรขึ้น นี่ครับ เอาเป็น 032i นะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ เสร็จแล้วก็กด exit ออกมาครับปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะขึ้นเห็นไหมครับ นี่ครับ 032i เห็นไหมครับมันจะขึ้นบอกเห็นไหมครับนะครับทีนี้เราปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับ กดฟังก์ชัน กดฟังก์ชันอีกทีนึงครับ กดฟังก์ชันอีกทีครับปุ๊บ กดลูกศรขึ้นให้เป็น off เห็นไหมครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บ กด exit ออกมาครับปุ๊บ ก็คือเรียบร้อยนะครับการใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ